จัดของใส่กระเป๋าไปโรงเรียน
อ้าวปิดเทอมไม่ใช่เหรอ คืออะไร
ให้ถ่ายอะไรอ่ะ
ปอกคอ
<laughs> คนอะไรใส่บอกคอ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องดีจะมาทำอะไรคะ
วัน จัดของใส่กระเป๋าไปโรงเรียน
อ้าวปิดเทอมไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคอ่ะดูดิว่าของน้องดีไปโรงเรียนมีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะแล้วโอ้ย
อันแรกก็คือกล่องดินสอนะ
กล่องดินสอเหรอคะไหนดูดิโชว์ดิโชว์กล่องดินสอดิเป็นรูปอะไรคะ
นี่ค่ะ
ไหนเป็นรูปอะไรอธิบายดิ
เป็นรูปช็อกโกแลต
อ๋อเป็นรูปโดนัทเป็นรูปของหวานใช่ไหม
รูปอมยิ้ม ใช่
อ๋อเป็น candy พวก ขนมใช่ไหมคะอ่ะในกล่องดินสอมีอะไรบ้าง
นี่ค่ะ
อ่านี่
นี่ก็คือยางลบ
ไหน ยางลบยางลบทำไมมันเป็นเหมือนดินสอเลยคะ
เขาเป็นยางลบแท่งค่ะ
อ๋อเป็นยางลบแท่งเหรอ
อันนี้ก็คือปากกา
อ๋อปากกาเอาใช้ปากกาด้วย
ก็ไว้วาดรูป
อ๋อใช้ปากกาวาดรูปด้วยเหรอคะ อืมมีอะไรอีกคะ
นี่ค่ะ
อะไรคะ
แต้มปั๊มกระดาษค่ะ
<laughs> เอาไปทำไมเนี่ยคะ
ไว้ปั๊มกระดาษ
โอ้ยปั๊มกระดาษนะคะมีอะไรอีกคะ
ยางลบ
มียางลบด้วย
แต่เป็นแบ่งแท่งเป็น ลิปอะค่ะ
โอ้เป็นแบบลิปเหรอเอาไว้ทาปากด้วย
ยางลบก้อน
ยางลบก้อนโอ้สารพัดยางลบเลยนะคะ
แล้วก็นี่ก็คือกบเหลา
กบเหลาดินสอ
ลิ้นสอเปลี่ยนไส้ลิ้นสอเปลี่ยนไส้ลิ้นสอเปลี่ยนไส้แล้วก็ลิ้นสอ
ซื้อมาเยอะจังคะเนี่ยดินสอเปลี่ยนไส้3
ดินสอ
อันเลยเหรอคะ แล้วก็ดินสอ หมดยัง นี
เรือไม้มันบรรทัดสองอัน
่ ไม้บรรทัด
เป็นรูปกระต่ายรูปหมาป่ารูปหมีรูปสตรอเบอรี่รูปกระต่ายเคยใช้อ่ะ
เคยใช้ไหม เหรอเอาไว้ทำอะไรตีกับเพื่อน
โยงเส้น
ตีเส้น โอ้ยตีเส้นเหรอคะ
โยงเส้น
อ๋อโยงเส้นโอ้อ่ะมาปิดค่ะ ใส่กระเป๋า นี่เป็นกระเป๋า
ของหนู
ไป โรงเรียนของน้องดีนะคะ เปิดซิปใส่ไปหนึ่งอัน
นี่
กระเป๋าหนึ่งอัน
จะมีช่องเล็กด้วยนะ
มีช่องเล็กด้วยเหรอคะโอ้ นี่ใส่ช่องไหนช่องใหญ่ แล้วมีอะไรอีก
แม็ก
มีแมสสำรอง ใส่ไปหนึ่งอัน
ใส่ช่อง
ใส่ช่องไหนข้างหน้า ใส่ข้างหน้า
แล้วก็
หมดยังต่อไปอะไร สติกเกอร์
ไว้แจกตอนเย็นนะคะ
เอาแจกใครคะ
เพื่อนๆ
โอ้ต้องแจกสติกเกอร์เพื่อนๆด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ต่อไปมีอะไรอีก
สี
เอ้า กล่องใส่สี กล่องใส่สีด
นีู่สี นี่สีสองด้านนะคะ
อ๋อสีสองด้าน
นี่สีชมพูนี่สีเขียวค่ะ
โอ้สะดวกจังเลยค่ะ แท่งเดียวได้สองสีเลยอ่ะ ใส่ไป ต่อไปอะไรคะ ดินสออ้าวทำไมดินสอไม่ใส่กล่องดินสอคะ
มันเต็มอะค่ะ
มันเต็มโอ้ดินสอกล่องเบ้อเร่อเลยค่ะยังเต็มอีกเหรอแล้วใส่ไว้ไหนคะทีนี้ ใส่ข้างหน้า
ใส่ไว้ ข้างหน้า
โอ้โหนี่เป็นเด็กเรียนมากนะคะดินสอเยอะมากแล้วต่อไปอะไร อะไรอีกแล้ว
สะสมสติก
สมุดสะสมสติกเกอร์ ใส่ไปไหนใส่ตรงไหนดี
ใส่
ใส่ข้างหน้า หมดยัง
ไม่ได้
ใส่ไม่ได้อีก จัดดีๆนะจะใส่เยอะแล้วก็อะไรอีก
หนังสือ
หนังสือเรียน
นี่ก็คือหนังสือหนูน้อยอ่านเก่งนี่หนูน้อยอ่านเก่ง
อ๋อหนูน้อยอ่านเก่ง
นี่
โอ้โห อ่านเก่งจนแบบหนังสือแบบ เละหมดแล้วนะครับหนังสือนี่อ่านจนเก่งมากเลยค่ะเก่งไม่เก่งรู้จักหนังสือนะครับ ใส่หนังสือเข้าไป
นี่ก็คือ
ต่อไป
หนังสือวาดรูป
หนังสือวาดรูปโอ้มีหนังสือวาดรูปด้วยอ่ะโอ้โห
นี่เป็นรูปเจ้าหญิง เป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าเจ้าหญิงลาพันเซลเจ้าหญิงแอเรียลแล้วก็เจ้าหญิงออโรร่าแล้วก็เจ้าหญิง
อันนี้ใครซื้อให้คะ จำได้ไหม
ไม่ได้ แล้วก็นี่ก็เจ้าหญิงสโนไวท์นี่เจ้าหญิงจัสมิน
<laughs> อันนี้พ่อซื้อให้หรือเปล่าเนี่ย ซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม โอ้ยังอยู่อีกเหรอคะเนี่ยโอ้พ่อซื้อให้น้องดียังเก็บไว้เหรอคะเนี่ย พ่อซื้อให้ไปเขียนหนังสือกลายเป็นหนังสือวาดรูปไปแล้วค่ะ แล้วก็หนังสือ ABC
นี่ค่ะ ABC
ABC อ่านให้เพื่อนฟังดิ อะไร
อันนี้นะคะ Mac
แมท
Mac
แมทโอ้โหสำเนียงเป็นไง ใส่กระเป๋าไป
และนี่ก็ไม้บรรทัด
หมดยัง ไม้บรรทัดอีกแล้ว
เป็นคิตตี้แต่อันนี้ไม่ใช่สั้นแล้วนี่ยาว
โอ้ไม้บรรทัด3อันเลยเหรอะคะเมื่อกี้เกก่อนสองก็2อันละ ใส่ไป อะไรอีกคะ คืออะไร
ที่ใส่เลยสอ
อ๋อที่ใส่ หัวมันใช่ไหม
ใช่
ใส่
นี่เป็นรูปเอลซ่านะ
เหรอใครให้มาเนี้ย
อันนี้คือซื้อมาจากเซเว่น
โอ้ซื้อมาจากเซเว่นเหรอ ใส่ช่องข้างหน้า มาตั้งให้เพื่อนๆเห็นหน่อยใส่ช่องข้างหน้า หมดยัง นั่นคือ
เพื่อวันไหนไม่สบายแล้วก็ เวลาน้ำมูกไหลก็เอาไว้เช็ด
เหรอมันคืออะไรคะ
ดิช
ทิชชู่ทิชชู่เป็นลายอะไรเนี่ยอ่ะมาใส่กระเป๋าใส่ช่องไหน ช่องข้างหน้าอีกแล้ว เต็มยังข้างหน้า
ยังค่ะ
ยังอีกเหรอ
นี่ค่ะ
อันนั้นคือ
กำไร
กำไลโอ้โหก็ต้องพกกำไลไปด้วยเหรอเนี่ย
ก็ไว้ใส่ไงเผื่ออยากใส่เผื่อ
เอออ๋ออีพ่ออยากใส่
นี่ก็คือให้ถ่ายอะไรอ่ะ
คืออะไร ปอกคอ
<laughs> คนอะไรใส่บอกคอ
<laughs> คืออะไร
<laughs> ใส่คอ
สร้อยคอ เอาไปทำไมคะเนี่ยไปโรงเรียนด้วยเหรอ
ใช่
<laughs> อ่ะสุดท้าย
ให้ทายว่ากล่องอะไร
น่าจะเป็น กล่องอะไรอ่ะกล่องใส่ของประดับเครื่องประดับ แทนแทนนั่นคืออะไร
ยางลบนี่ยางลบ
โอ้โหทำไมยังลบอย่างเนี้ย
รูปปลาวาฬรูปปลาแล้วก็
โอ
รูปเต้่า
โอ้ทำไมพกยังลบเยอะอย่างเนี้ย โอ้โหเอาไว้กล่องใส่ยังลบเหรอเนี่ย
อันนี้หนูเห็นหล่นหายแล้วเนี่ยก็นานให้
เหรอใส่ไปข้างหน้า เสร็จแล้วทำไงต่อ
ปิดกระเป๋า
ปิดกระเป๋า
แล้วมาดูกระเป๋าหนูกันนะคะ มาดูกระเป๋าข้างในหนูอะค่ะ
ปิดกระเป๋า
นี่
นี่ค่ะ เต็มไปด้วย สรรพสิ่งนะคะ
แล้วดูอีกช่องข้างหลัง
ช่องข้างบน นี่ค่ะปิดกระเป๋าค่ะปิดได้ไหม
นี่ เนี่ยคือ เดี๋ยวเสร็จแล้วยังไม่จบนะเนี่ยก็คือพวงกุญแจรูปอะไรให้พา
พวงกุญแจรูปอะไร
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นนะใครซื้อให้เนี่ยสวยจัง
เหลือ หรือ ภาษาไทยว่าม้าโพนี่
<laughs> มีภาษาไทยด้วยเหรอ
มีภาษาไทยด้วย
เหรอ อ่ะมีอันเดียวเหรอ
แล้วนี่ก็แล้วอันนี้ก็แล้วมีกระดิ่งด้วยนี่
เหรอลูกกระพวนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเวลาเดินเหมือนจะได้เหมือนถังเงินใช่ไหม
นี่ ฟังเสียง
เอาถังเงินมาแล้วมาแล้วมากินข้าวแล้ว
นี่ก็พิคาจูสีเหลืองนี่สีชมพู
อ้าวเหรอโอ้โห
นี่ก็กระดิ่งเหมือนกันแต่เป็นสีเหลือง
เหรอเป็นรูปอะไรเนี่ยดูโชว์เพื่อนดิ พิกาชูไฟฟ้าแสนโวลต์ปาจา
<laughs>
หมดแล้ว
นี่ค่ะช่องใส่น้ำหนู
โอ้ช่องใส่น้ำพังหมดแล้วค่ะเนี่ยกระเป๋าอะ
และนี่ก็ช่องใส่น้ำอีกด้านหนึ่งค่ะ
โอ้น้ำไม่กิน2อันเลยเหรอ
ให้ดูรอบๆกระเป๋าก่อน
ดูเนาะ ดูทำไมครับรอบกระเป๋าเนี่ย
นี่
วันนี้น้องดีก็พามาเปิดกระเป๋านักเรียนนะคะที่เอาไปโรงเรียนทุกวัน เพื่อนๆก็เห็นแล้วถ้าเพื่อนๆเคยเอาไปเยอะกว่าน้องดีไหมช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ วันนี้น้องดี ขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องดิให้ช่องใจดีคิวคิดทีวีด้วยนะคะ
ค่ะจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ดูคลิปของหนูนะคะ ถ้าชอบให้กดไลค์และกด subscribe จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องดีนะคะ ขอบคุณค่ะ